นี่สวยมากๆเลยค่ะดู เป็นพุ่มสไตล์เขา นี่ มีหลากหลายสีมากๆอุ้ยเชอรี่บานเต็มต้นเลย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันศุกร์ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของที่เยอรมันนะคะ หยุดยาวไปถึงวันจันทร์เลยนายช่างใหญ่ก็อยู่บ้าน นี่มีใครมาเยี่ยมเรา ฮัลโหล มานี่ ฮัลโหล ฮัลโหล หนูเลี่ยมนะคะ วันนี้วันหยุดเนาะ เด็กๆก็หยุดยาวนะคะ หยุดปิดเทอมเนาะ นี่มาดู ลานาคุกมา นี่ นี่ลานา <laughs> So schön Blumen. Kirschen, so viel. Dieses Jahr wir können pflücken Kirschen zusammen. Lana. นี่ ฮัลโหล กุ๊ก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  ไก่ข้างบ้าน กุ๊ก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  เด็กๆมากับพ่อกับแม่นะคะ พ่อกับแม่เขานั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ ลาอินมากับลาสนะ อินมาแม่เขาเป็นคนสเปนนะคะ แต่ว่าเขาเกิดที่นี่นะคะ แล้วเด็กๆสองคน หนิงเห็นตั้งแต่หนิงมาอยู่ตอนเขาเล็กๆอยู่เลยนะคะ ตั้งแต่6 ปีที่แล้วอะเพราะว่าหนิงมาเที่ยวเนาะปีแรกเนาะเขาก็มาเล่นด้วย <laughs> เอ้าไปไหนกันหมด
Freitags war ich schon mal hier, oder?
อินมา <laughs> เด็กๆเล่นกัน
Okay, versteck dich. Und?
Eins, zwei, drei. เล่นซ่อนหากัน <laughs>
Oh. Wow.
โอ้ นี่ดอกของลูกพลัมร่วงจะหมดแล้วนะคะทุกคนดู นี่ร่วงลงมาร่วงเต็มเลย นี่ ดูลูกแพร ลูกแพรต้นใหญ่ก็ดอกร่วงหมดแล้วค่ะนู่นน่ะ ไม่เหลือดอกแล้ว ไม่ร่วงเร็วจัง อย่านะ อย่าว่าไม่ติดลูกนะเนี่ย ร่วงหมดแล้ว โอ้ยดอกแอปเปิลต้นนี้บานก่อนเพื่อนแล้วค่ะทุกคน โอ้ย สวยสวยมากๆเลยดอกแอปเปิลก็สวยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาชมตอนบานเต็มที่เนาะ วันนี้สดชื่นอากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน กลางวันเนี้ย25 องศาแต่ตกเย็นมาตอนนี้ก็อากาศลดลงแล้วเนาะ แต่ว่าก็ยังอากาศดี สดชื่น <laughs> ดูเด็กเล่นกัน หนึ่งก็ไม่มีลูก <laughs> มีสองคนนี้แหละเป็นลูก
Wechseln.
โอเค เอ้ย
Was du da? Nein, das ist mir auch schon passiert.
Nein, hast du selber gemacht. นี่เราก็จะทำการปิ้งย่างกันนะคะ นี่เตรียมไฟเรียบร้อยหนูหนึ่งทำ หมูสเต็กนะคะ หมูสเต็ก นี่ หมูสเต็กของเราเดี๋ยวจะเอาขึ้นเตา ดี มัสตุดา ทำอะไร นั่งเฝ้าแม่ย่าง นั่งเฝ้าแม่ปิ้งย่างอะ เน่เน่เน่โอ้ยใกล้สุกแล้วค่ะนี่มีไส้กรอกด้วยแล้วก็ หมู คอตเล็ต เป็นสเต็กนะคะ หมักเองนะ นี่สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว มาค่ะ5 บาท5 บาท ไม้ใหญ่ๆ5 บาท5 บาท
Du hast echt gesagt.
เพื่อนเผ็ดกินซอสพริก
Hm. Aber ich dachte immer, deine Ohren wären kaputt.
Du hast gedacht, deine Ohren wären da.
ดูเธอกินซอสพริก
Warum hörst du denn nicht, wenn Mama was sagt? Der Papa auch, oder was?
มี ซอสพริกจากไทยอ่ะ
Ja. Warum mich hörst du, oder wie?
เผ็ด
Kannst. Kannst dir.
Du hörst ja nichts.
เธอเผ็ด